เฉลิมพระเกียรติคุณพิบูลธิเบศร ศักดิเดชบันดาลพระผ่านเผ่า ผ่านแผ่นดินโดยธรรมเลิศลำเนา พระปกเกล้าเจ้าธรรมราชา
ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงย้ายมาประทับในย่านเวอร์จิเนียวอเตอร์ณพระตำหนักคอมตัน แต่ด้วยทรงผูกพันกับที่ประทับหลังเดิม จึงโปรดให้สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสด็จไปเก็บดอกไม้ที่พระตำหนักเวนคอร์ตในเช้าวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แต่ระหว่างทางก็ทรงได้รับข่าวว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระประชวรอยู่นั้นได้เสด็จสวรรคตด้วยอาการพระหทัยวาย จึงรีบเสด็จกลับทันที สิริรวมพระชนมายุได้ สี่สิบแปด พรรษา รวมระยะเวลาที่ทรงครองราชย์นาน เก้า ปี หลังจากนั้น สี่ วัน สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงจัดพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพขึ้นณฌาปนสถานโกลเดอร์สกรีนทางตอนเหนือของกรุงลอนดอนท่ามกลางพิธีที่ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ครั้งนั้นมีเพียงการกล่าวราชสดุดีและบรรเลงไวโอลินคอนแชร์โตของเมนเดลโซนซึ่งเป็นเพลงที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรด หลังจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินียังคงประทับอยู่ในประเทศอังกฤษต่อไป จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงจึงเสด็จกลับประเทศไทยพร้อมด้วยพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งนั้นมีกระบวนแห่อัญเชิญพระบรมอัฐิจากท่าราชวรดิตเพื่อไปประดิษฐานณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ร่วมกับพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารไปประดิษฐานณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม